โอเค everybody today hello ฟูฮูฟูฮูโอเค มาฮะ แต่วันนี้เราเจอ auto click อีกแล้วนะฮะ
<laughs>
วันนี้ เราจะมาเกียนอะไรกัน
เราจะมาเกรียนเพื่อนร่วมทีมกันนะ
เฮ้ย ทำไมมันหายตัวล่ะ
ฮะ
มันหายตัว
ไม่รู้อ้าวเอ้ย
เกียนจริง
หลอกกู
อุ๊ย
ดูเหมือนมันจะไม่เกรียน
auto click จริงปะเนี่ย เดี๋ยวรู้เลย
เอาดีๆเอาดีๆนะ
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยนะ
เนี่ยมันไม่ auto click แล้ววะ
ไม่เกรียนว่ะพี่ ไม่เกรียนสัตว์หลอกกู
ฮะ มันไม่ auto click แล้วมั้ง
ไม่เกรียนแล้วอย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วของ
ไม่เอาด้วยทีอีกแล้วชิบหายแล้วของกูเอามาเต็มเลยเนี่ย
ชิบหาย
แม่งหลอกดาว คุณหลอกดาวทำไม
หลอกเราเฉย
โอ้หายตัวหาย หลอกกูนิสัยไม่ดี
โอ้
อ้าวนั่นไง
โดน
ไม่เกรียนแล้วไม่เกรียนแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งหลอกกันได้ทำได้ลงคอ โอ้แหลกแหลกแหลก
ใครถอดทุบอยู่วะ มึงเหรอ
เขาใช่แล้วพี่อะ
หาฮุกถอดอยู่
<laughs> มา มึงพลาดแล้ว
เออ เอามาเว้ย
ในเมื่อมึง อ้าวล่วง
นอน
อุ้ยแหลกแหลก มันแหลกจังวะ
นอนดิ
ซ่อมเครื่องดีกว่ามั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วบอก
คุณหลอกดาวทำไม
อุ้ยฮุกอยู่ตรงนั้นเอง
<laughs>
เหี้ยสัตว์เลยอ่ะ เราอัดทำไมวะเนี่ย
นะ นิสัยไม่ดีนะ นิสัยไม่ดี โอ้ frame rate 27 24กระตุกสัตว์อะบอกเลยตอนนี้
หายกูนึกว่าแม่งแบบว่า auto click
ใช่ในเมื่อคุณไม่ auto click ใช่ไหม คุณหลอกเรานะฮะ
หลอกกูได
คุณจะได้พ้บกับบทเรียนอันแสนเจ็บปวดนะ
เรียบร้อย ปลดฮุกแม่งให้หมด
คุณจะได้เจอบทเรียนอันแสนเจ็บปวดนะ ในเมื่อคุณหลอกเรา เอากาตะเกียนเพื่อนร่วมทีมซะหน่อย
ไปแล้วตรงนี้
โอ้โหภาพมันโคตรแหลกเลยว่ะ กระตุกเลยอ่ะซึ่ง อุ้ยโดนเพื่อนเราตายแล้วอ่ะ
เออช่างมันเถอะ ไอ้เหี้ยไม่น่าจะพอกล่องเครื่องมือกู เออหมด
ไม่เป็นไร
ใครก็ได้ มาถอดฮุกตรงนี้ทีตรงหน้าประตูทางออกเนี่ย
เหมือนจะเจอ
มึงยังมีกล่องอยู่ปะ
อุ้ย มาเลย มีเหลือครึ่งหนึ่ง
เนี่ยมาถอดฮุกนี่ออกได้เลย โคตรเซ็งเลยว่ะ เชี่ยอัดด้วยนะ
เออ
ว่าจะเกรียนซะหน่อย
นะในเมื่อคุณหลอกเราได้ ให้บทเรียนอย่างสาสม คุณคิดว่าคุณจะได้กินเราง่ายๆเหรอ
อยู่ตรงไหนวะตอนเนี้ย
อะไรเราอะไรเรานี่ไงแถวนี้แหละ แล้วคุณจะได้กินเราง่ายๆเหรอ
เอา
อุ้ยโดนหนึ่งอุ้ย
โดน
อุ้ยไม่เป็นไร
โดน โดน auto click หลอกแล้วกู
โอ้เราจะคิดหลอกแล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยแหลกแหลก
เฮ้ยมึงลากพามาหากูอ่ะ
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
มานี่ มาปะ มานี่
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยโอ้โหฮุกตรงนี้ด้วย
มานี่
อุ้ยหืม หายแล้วอย่างนี้เหลือเยอะป่ะฮุกตรงเนี้ย
เอาฮุก เหลือนิดเดียวนะ
เหรอ
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
โอ้ขอให้แม่งพังทีเถอะ
มันพังได้ด้วยเหรอวะ
โอ้ไม่โอ้ยแม่งแหลกว่ะ มันพังไม่ได้นี่ดิ ใจเย็นพี่ใจเย็นเศร้านะ มันทุบฮุกอยู่ ทันปะเนี่ย
ผ่าน ไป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 
โหยทันด้วย ไปไปวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วอุ้ยวิ่งทันปะเนี่ย ทันโหเจอท่อแล้วพี่ ท่ออยู่โอ้ยใครทิ้งไฟฉายไว้ ใส่ add-on ด้วยโคตรสุดยอด แม่งโคตรใจเลยทิ้งเฉยเลย
ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยบ้านลูกเต๋า เหลี่ยมเหลี่ยม อยู่ไหนอะ
เอ้า
อ้าวโดนแล้วหนึ่งใคร คุณคือผู้โชคดี กินไอติมแล้วได้ไม้ฟรีไงพี่ อุ้ยแหลกอ่ะโอ้โห มันแหลกจังอ่ะ พี่อยู่ไหนอ่ะ
ก็มึงอัดหน้าจอไง กลับมาที่เดิมแล้ว
พี่อยู่ไหน เหรอ โอ้ถอดคุกหมดแล้วนี่
อุ้ยมาอีกเหรอ
ยอด
คือได้ซ่อมเครื่องให้เสร็จไม่ใช่หรอก
มา กูถอด มึงพลาดแล้ว อ้าว อู้อยู่ไหนวะนั่นน่ะ
มามามาหากูมา มามามา
ฆาตกรโง่
เอ้า
เอาโอ้ยโดนแล้วหนึ่งใครวะนั่น
ให้อุ้มด้วย
กล่องยังเหลือวะพี่
ไปแล้วกล่องไอ้เหี้ยมึงจะมาบังทำไมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวดิฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเอาแต้มมาแต้ม
ไอ้เหี้ยเสียดายกล่องใช้ถอดทุกหมดละ
นะ เออ
ฮู้โดน auto click หลอกไอ้ห่า
โอ้ยโทษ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  มันแหลกมันแหลก
ไปไหนวะน่ะหาฮุกไม่เจอดิถอดหมดแล้ว
<laughs> หาไปซ่อมดีกว่า มีเครื่องตรงนี้พอดีเลย
หลุดเว้ยเพื่อนหลุดแล้ว
เออหลุดไปตรงนี้มีท่อนะพี่เอาไหม
ไม่เอาอะแม่งไม่คุ้มอะ
หน้าประตูทางขวา
มาแล้วมาหากูละ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว กูไปแล้วนะ กูไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยนึกว่า auto click
อุ้ยไม่รอด
เอ๊ะ
ไม่รอดไป <laughs> มองไม่เห็นกูวะ
อ๋อมาประตูแล้ว
มองไม่เห็นจริงเหรอตัวเอง
เฮ้ยมึงเพื่อนมึงอยู่ในประตูอะเฮ้ย
ออกดิ หายแล้วมาแล้วว้าว ไปดิไปดิ
โดนโดน นั่นไงกูว่าแล้ว
โหแม่งไม่ออกตั้งแต่เมื่อกี้ ว่าจะเข้าท่อสักหน่อยโถ
มันรอให้มึงมาฮิว
แม่ง รู้เรื่องเลย
อ๋อไอ้สัตว์
โอ้
เป็นชิบหาย
พอพอ